สวัสดีครับแบ่งปันพระบ้านพระเครื่องหลักร้อยนะครับวันนี้มีพระเครื่องสายกรรมฐานนะครับสายหลวงปู่มั่นมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่กินรีวัดกันตศิราวาสนะครับ เหรียญหลังพระธาตุพนมอายุครบแปดสิบสี่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสภาพดีนะนะครับเนื้อทองแดงนะครับเดิมๆเลยนะครับนี่ศิษย์สายหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสานะครับแถมยังเป็นอาจารย์ของหลวงปู่ชาวัดหนองป่าพงด้วยนะหลวงปู่กินรีนะครับ องค์นี้สภาพดีนะครับดูพิมพ์ใบหน้านะนะครับด้านหน้าใช้เป็นพิมพ์หลวงพ่อหน้าตรงครึ่งวงนะครับ ใบหน้าคมชัดนะนะครับเม็ดตาเส้นขอบตาแบบนี้นะนะครับ เผื่อใครอยากได้ไว้บูชานะหลวงปู่กินรีปีสองศูนย์ ผมแบ่ง สองร้อยสามสิบนะครับราคารวมส่งนะอายุแปดสิบสี่นะครับนี่หน้าตาติดชัดนะนะครับด้านหลังจะใช้เป็นพระธาตุพนมนะครับ พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ของเมืองไทยเลยนะครับ นี่คมชัดนะครับแล้วก็จะมีอักขระล้อมนะครับด้านหลังแบบนี้นะ นะครับราคาเบาๆนะครับปีสองศูนย์อายุพระสี่สิบแปดปีพอดีนะครับใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะนะครับสองร้อยสามสิบนะครับเดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปนะครับหลวงปู่กินรีวัดกันตศิราวาสนะครับแล้วก็มี นี่ สายกรรมฐานก็จะมีหลวงปู่ชอบนะนะครับหลวงปู่ชอบวัดป่าสัมมานุสรณ์นะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญกลมกระหนกข้างนะครับนี่ก็พระอรหันต์เมืองเลยนะครับสายหลวงปู่มั่นเหมือนกันนะครับพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับเป็นเหรียญเมตตาแปดสิบสามนะครับออกปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหกเนื้อทองแดงกระไหลทองสภาพสวยนะครับหลวงปู่ชอบวัดป่าสัมมานุสรณ์นะนะครับเป็นเหรียญกลมมีหูในตัวนะครับด้านหน้าจะมีอ่ากระหนกซ้ายขวานะครับคมชัดเลยนี่เห็นไหม กระหนกคมๆนะครับเราดูพิมพ์ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ นี่ครับลงกระไหลยังเห็นรายละเอียดนะนะครับหลวงปู่ชอบเหรียญนี้เปิดไว้สองร้อยนะครับราคาเบาๆสภาพดีนะนะครับ ชื่อเป็นมงคลด้วยนะหลวงปู่ชอบนะครับพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสายปู่มั่นนะครับ แท้ทันหลวงพ่อนะครับ ด้านหลังก็จะมีอักขระนะครับพระคาถานกยุงทองแล้วก็ระบุปีพศชัดเจนนะสองพันห้าร้อยยี่สิบหก อายุพระสี่สิบสองปีพอดีนะครับเมตตาแปดสิบสามนะครับแบ่งแค่สองร้อยนะครับ ออกวัดพิสารนรัญญวาสนะครับ จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับราคาเบาๆเลยแบ่งแค่สองร้อยนะครับราคารวมส่ง นะครับแล้วก็มีสายกรรมฐานมีเหลือหลวงพ่อพุธนะครับเสมาเต็มองค์หลวงพ่อพุธวัดป่าสารวันนะครับ หลวงพ่อพุธ ปีสองแปดนะแบ่งแค่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแท้ทันหลวงพ่อนะอายุพระสี่สิบปีพอดีสภาพดีนะครับนี่เดิมๆเลยนะครับเป็นพิมพ์นั่งเต็มองค์นะครับเนื้อทองแดงรมดำเดิมๆสภาพสวยนะนะครับ สายโคราชนะครับด้านหลังก็จะเป็นเครื่องอัฐบริขารแล้วก็ ยันนะครับยันที่หลวงพ่อใช้ประจำนะยันดิสิรางแบบนี้นะเดินอักขระเส้นปะนะครับ แบ่งแค่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับราคารวมส่งนะหลวงพ่อพุธใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับ แล้วก็มี นี่ เหรียญกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับกระไหลเงินสภาพสวยนะครับปีหนึ่งแปดปีลึกด้วยนะปีหนึ่งแปดนะครับเป็นเหรียญกรมหลวงหลังหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับศิษย์กับอาจารย์อยู่บนเหรียญเดียวกันนะครับสภาพสวยนะครับสวยเดิมเลยกระไหลเต็มๆนะครับนี่เป็นเหรียญยืนนะครับด้านหน้าเป็นกรมหลวงชุมพรนะครับแต่งเต็มยศเลยมีหน้ามีตาชัดเจนนะสะท้อนแสงนิดนึงนะครับเป็นนิกเกิลกระไหล นะครับรายละเอียดคมชัดเลยนะครับดูนิ้วมือ ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับที่ระลึกประดิษฐาน เสด็จกรมหลวงชุมพรนะครับ นี่ฟอนต์คมชัดนะนะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นอาจารย์ของท่านคือหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ มีหน้ามีตานะครับคมชัดนะครับเม็ดตากลมคมชัดจมูกปากเนี่ยนะครับนี่ ปีหนึ่งแปดอายุพระห้าสิบปีพอดีนะครับออกวัดเวฬุวนารามนะครับยี่สิบสี่เมษายนหนึ่งแปดนะครับแบ่งสองร้อย สองร้อยสามสิบนะครับสองร้อยสามสิบบาทรวมส่งนะถ้าเป็นกรมหลวงหลวงปู่สุขนะครับใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับสภาพดีนะครับสภาพดีสภาพสวยนะครับสายทหารไม่ควรพลาดนะครับ อ่าแล้วก็มีสาย สายโคราชนะครับมีสายโคราชอีกหนึ่งเหรียญ นะครับ หลวงพ่อเขียวนะครับวัดพลับนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับปีหนึ่งแปดเนื้อทองแดงรมน้ำตาลนะครับพรรษาแปดสี่นี่ ฟอนต์ตัวหนังสือคมชัดนะนะครับ นครราชสีมาองค์นี้ แบ่งหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับหลวงพ่อเขียวกตปุญโญอายุหนึ่งร้อยสี่ปี นะครับ ด้านหลังก็จะระบุนะครับวัดอินทราวาสหรือว่าวัดพลับนะนะครับสายโคราชราคาเบาๆนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสภาพสวยนะครับองค์ตามในคลิปเลยใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับ แล้วก็มีเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ ชินราชองค์นี้จะปีสามเจ็ดนะครับออกวัดโคกสว่างนะครับรุ่นหนึ่งเนื้อทองแดง องค์นี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับเหรียญพระพุทธชินราชนะนะครับ สภาพสวยเหมือนกันนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทรวมส่งนะครับองค์ตามในคลิปเลยนะครับ แล้วก็มีสายกรรมฐาน อุดรหนองคายนะครับ เหรียญสี่เหลี่ยมนะครับหรือว่าเหรียญสแตมป์ใหญ่นะครับหลวงปู่บุญมาวัดสิริสารวันนะครับพระอรหันต์สายปู่มั่นอีกหนึ่งรูปนะครับกระไหลทองสวยเดิมปีหนึ่งเจ็ด องค์นี้แบ่งสองร้อยห้าสิบนะครับ นี่แท้ทันหลวงพ่อนะนะครับไม่สึกนะครับ กระไหลสวยๆเลยนะครับจมูกโด่ง อ่า เดิมนะฟอนต์คมชัดเลยนะครับพระอาจารย์บุญมานะครับแบ่งแค่สองร้อยห้าสิบรวมส่งพอนะครับใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำพระบ้านพระเครื่องราคาหลักร้อยนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไปด้วยนะเดี๋ยวทยอยลงพระแบ่งปันเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับคลิปนี้ก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ